สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่ช่องแม่หน่อยน้องเหมยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดจังไงล่ะพ่อใหญ่เนี่ยอาถาม
ฮะ
วิธีการแต่งขันหยังนี่
ก็ นี่เด้ขันน้ำมนต์นี่เด้
นะ
ขันน้ำมนต์ขันหา
ขันน้ำมนต์
ขันหา
พิธีบ้านบ้านเฮา
เออ เออ
เป็นธรรมเนียม ประเพณี
ที่อีสาน
อีสาน
นี่ละขันหา
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังค่ะ
วันนี้ก็ ทอดผ้าป่า แล้วก็ชักอนิจจาหา
อืม
ผู้ที่ล่วงลับไป
เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างหยังค่ะ
สร้างวัดโอ้ยสร้างพระใหญ่ ตอนนี้กำลังตั้งฐานอยู่ ยังบ่ทันแล้วฐานมัน
โอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดฐานก่อนมาตั้งฐาน
เฮ็ดฐานก่อนยังบ่ทันเป็นพระดอก
บ่ทันได้ โอ้บ่ทันได้พระโอ้นี่
กำลังสร้างสร้างฐานอยู่ถ่ายรูปไว้เพิ่นเบิ่งไงติผู้คนเพิ่นอยากเบิ่ง
สร้าง เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่เดี๋ยวถ่ายลง
เออ จ้าจ้า
ถ่ายลงช่อง YouTube คือประเพณีทางอีสาน บ้านโนนกรุง <coughs> สิร่วมกันบริจาคเออบ่แม่นบริจาคร่วมทำบุญ
ทำบุญสร้างฐานพระใหญ่
สร้างพระ สร้างฐานพระนึกว่าสร้างพระแล้วเพิ่นสร้างฐานอยู่
เออ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นโตอ่าเป็นองค์พระ
อันนี้ฐานนี่คือองค์ใหญ่แม่นบ่
กำลัง เออเฮ็ดฐานอยู่
ที่เพิ่นสร้างสร้างนั่นล่ะที่ม่อน
ม่วนสร้างนั่นก็เป็นพระ เป็นพระอยู่สร้างแล้วสี่รูป
สี่องค์
รูป สี่องค์ องค์น้อยตัวนี้เป็นองค์ประธาน
โอ้อันนี้องค์ประธาน
องค์ที่ห้าองค์ประธาน
อ๋อ
เออ
องค์ที่ห้านี่คือองค์ประธาน
องค์ประธาน
สาธุมีบุญวาสนาที่มารวมบุญรวมกุศล
มาสร้างร่วมกัน
ในครั้งนี้นำ
เพราะว่า สร้างพระประธานนี่หนึ่งละผู้ใด เคย สร้างบาปสร้างกรรม
อืม
หรือเคยแทงลูกแทงเต้า
อืม
ก็สิ จากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นศูนย์ก็ได้สร้างพระร่วมกัน
สาธุ
เอาละอย่าเอารถไหลไปเบิ่งทั้ง
บ่โดนบ่บ่โดนก็เต็มพอดี
ไป
เต็มพอดี